สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ และในช่วงของคลิปนี้จะเป็นการสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันกินในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับ ว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่หกไม้ เด็กถือไม้ สี่เหรียญนะครับ แล้วก็สองดาบ ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนนะครับ ได้เป็นไพ่ Nine of Swords อิทธิพลนะครับ ในช่วงของเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าเขาคิดอย่างไร ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ได้เป็นไพ่ The Judgment สิบดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords เอ่อ Eight of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The World ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ The Hierophant อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ห้าดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ของตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญนี้นะครับ เป็นไพ่ของการที่ตัวเขาเองอาจจะมี safe zone หรืออาจจะมีความรู้สึกที่ยังดูไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของการคิดการกระทำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะกำลังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจอะนะครับ ก็เลยอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังมีการตั้งกำแพงขึ้นมานะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์เท่านั้น อาจจะเป็นช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ อาจจะรวมในวันวาเลนไทน์ก็ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าหรือไพ่อาจจะสลับกัน อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ยังตั้งกำแพงหรือปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างระหว่างเขากับคุณเอาไว้ก็ได้เช่นกัน ถามว่าบางคนอาจจะมีการถูกบล็อกหรือเปล่า มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสที่ยังถูกบล็อกได้ เพราะมีไพ่สิบดาบ แล้วก็ไพ่เก้าดาบมา บางคนอาจจะต้องใช้เวลาในการปลดล็อกพันธนาการตรงนี้ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ เพราะไพ่บอกว่ามีโอกาสปลดล็อกได้นะครับ เพราะว่ามีไพ่ที่ดีขึ้นมาอยู่ ก็คือไพ่ The World นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Judgment ไพ่บอกว่ายังมีโอกาสที่เขายังจะสามารถ ออกมาจาก comfort zone หรือว่าออกมาจาก safe zone ของเขาได้ เพียงแต่คุณจะอาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการปรับการเรียนรู้กับกันและกันให้มากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่ง มีไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ The Hierophant นะครับ The Hierophant แปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามศึกษาเข้าใจเรียนรู้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้ การที่เราเรียนรู้กันและกันมันจะทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบเหมือนเข้าใจเขามากขึ้น แล้วเราก็จะไม่รู้สึกที่จะต้องไประแวงไปสงสัยเขามากเกินไป การที่เราระแวงเราไม่โอเคกับเขาแปลว่าเรายังเรียนรู้กับเขาไม่มากพอนะครับ การที่เรายังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังยากลำบาก ความผิดซ้ำๆ ความผิดเดิมๆ หรือความผิดอะไรที่มันยังเป็นสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้เนี่ยนะครับ มักจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอๆ อันนี้เราต้องปรับและทำความเข้าใจกันและกันให้มากขึ้น เพราะถ้าเกิดคุณทำได้ มันจะทำให้ตัวคุณปลดล็อกนะครับ สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ มีไพ่ใบนี้คือไพ่ Judgment Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของการปลดล็อก หรือไพ่ของการปลดปล่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นอิสระการที่คุณเข้าใจคุณจะสามารถนะครับทำให้เขาออกจาก comfort zone ได้ทำให้เขาออกจากการปิดกั้นตรงนี้ได้ หรือตัวคุณอาจจะออกจาก comfort zone ตรงนี้ก็ได้ อยู่ที่ว่าตัวคุณหรือเขาที่เป็นคนปิดกั้นนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ สังเกตดูว่าเหมือนผู้ชายคนนี้ข้างในเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้โฟกัสนิดนึงเห็นไหมเป็นรูปผู้ชายที่ยังทำ ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวและมีโซ่ล่ามเห็นไหมครับล็อกกุญแจไว้เยอะมากมายเหมือนกับเขากำลังปิดประตูกั้นคุณอยู่อันนี้เป็นเป็นความคิดของเขาเป็นหลักไงเนาะแปลว่า เขาอาจจะปิดประตูกั้นคุณไว้อยู่ก็คือสร้างกำแพงกั้นไว้เพื่อที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีระยะห่างกันเพราะว่าอะไรเขาถึงปิดอยู่ใน safe zone ตรงนี้รู้ไหมครับเพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่มีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะยังขัดแย้งกับเขาไงมีไพ่เป็นในอิทธิพลใต้สำรับคือ Five of Swords เกิดขึ้นนะครับมันแปลว่าคุณกับเขาอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่ยังคิดต่างส่วนทางกันมีปัญหาในเรื่องของ mindset เคมีสิ่งต่างๆที่อาจจะยังดูไม่เข้ากันอาจจะสร้างความวิตกความกังวลให้กับตัวเขาทำให้เขาอาจจะยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงทำให้เขาอาจจะกำลังรู้สึกว่าตอนนี้มันดูเหมือนเป็นอะไรที่ดูยากลำบากมันเลยทำให้เขาปิดประตูที่จะกั้นคุณเอาไว้เพื่อที่จะเหมือนกับไม่อยากจะ มีปัญหามากกว่านี้หรือยังไม่อยากที่จะคุยยังไม่อยากที่จะมีการเจรจาอะไรกันในช่วงตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด เขามีความรู้สึกที่คิดมากวิตกกังวลขนาดนอนหลับอันนี้ยังฝันร้ายเหมือนดาบที่กำลังทิ่มแทงมันแปลว่าเวลานอนก็ยังรู้สึกว่าผวาถึงในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็มใช่ไหมครับแล้วก็ไพ่ Five of Swords ก็คือความรู้สึกที่ยังขัดแย้งการมีปัญหาในเรื่อง mindset กันอยู่แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะให้ชาวราศีกุมลัคนากุม ถ้าคุณพยายามเข้าใจในบริบทของเขาว่าเขาก็มีความทุกข์ของเขา เขาก็มีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ยังคิดกันแค่คนละมุมมองกับตัวคุณ คือเรามาดูประโยชน์ของการดูไพ่ของเขาเนี่ยนะครับ อย่าอย่าส่องแต่อย่าว่าว่าเหมือนกับเขาจะมีคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ให้เราส่องในทางที่มันมีประโยชน์บ้าง ว่าเขาคิดอย่างไร แล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับประยุกต์ใช้นะครับ และเข้าใจเขา นั่นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า การที่เราจะมาส่องว่าแค่ว่าเขามีคนอื่นหรือยัง เขามีใครไหม หรือเขามีคนอื่นไหม หรือเขารักกับใครอยู่อะไรแบบเนี้ย อันนี้มันไร้ประโยชน์มากเลย เราจะไปสนใจทำไมว่าเขารักกับใครนะครับเขาเราสนใจแต่ว่าเขารักเราไหมดีกว่า อย่าไปสนใจเลยว่าเขาจะใช่คู่คนนั้นไหม เขาจะรักคนนั้นไหม คือ คือมัน มันเหมือนเราถูกครอบด้วยโมหะจริต โมหะเนี่ยมันหมายถึงความลุ่มหลง มันหมายถึงความรู้สึก หมายถึงความรู้สึกยึดติดในบางสิ่งบางอย่างเกินไปนะครับนะ เราไม่ได้มองถึงข้อผิดพลาดของเรา แต่เรากลับไปมองเรื่องไกลตัว เรากลับไปมองว่าเฮ้ย เขามี something กับคนนั้น แสดงว่าเขารักคนนั้น แปลว่าเขาคนนั้นเป็นคู่กันเหรอ คือแบบ มัน มันก็ไม่เชิง มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรครับ เราไม่ได้กลับหันมาดูตัวเราเองเลยว่า เอ๊ะ เขาไม่รักเรา เขาไม่ชอบเรา เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมเราไม่หันกลับมามองดูตัวเองบ้าง บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะเกิดที่เราแหละ แต่เราไม่รู้ แล้วเราก็อาจจะมองข้ามมันไป เพราะอะไรครับ บางทีเนี่ยเขาบางทีเราโกรธใช่ไหมครับ นี่ขอยกตัวอย่างว่าบางทีเราโกรธแต่เราไม่พูด นะครับ มันก็เป็นการเปิดประตูให้เขาอะมีความรู้สึกว่า อ๋อ คุณคงไม่มีอะไรหรอก คุณคงไม่ได้โกรธจริง หรือโกรธแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คงหายมั้ง เขาคงคิดแบบนี้ เพราะเราไม่พูดนะครับ เขาก็จะคิดในมุมของเขาเองแบบนั้นเป็นต้น พอนานๆไปนานๆไปเนี่ย มันก็ทำให้ความรู้สึกบาดเจ็บนั้นอะ มันเหมือนแผลครับ ที่เริ่มกว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้น มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดู ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้แล้วแบบเนี้ยเป็นต้น มันก็รอแต่การจบเท่านั้นแหละ สิบดาบ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยคืออย่าปล่อยปัญหาให้มันเลื้อรังนะครับ อย่าปล่อยให้มันคิดเองเออเองกันไปคนละฝ่าย เราคิดแบบไหน พยายาม พยายามถามเขาด้วยเหตุและด้วยผล ถ้าเขายังไม่อยากตอบก็อย่าไปเซาซีนะครับ ถ้าเกิดเขายังไม่อยากตอบ แต่ถ้ามันนานแล้ว แบบเราถามมาเป็นปีแล้วเขายังไม่ตอบเราเลยเนี่ย แปลว่าเขาก็คงไม่สนใจเรื่อง เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะ ว่าเหตุผลที่เขาไม่ตอบเพราะอะไร เราก็ต้องพยายามใช้จิตวิทยากับการอ่านเขาด้วย เรียนรู้เขาบ้างนะครับ อย่าคิดแต่ว่าเขาไม่ตอบคือเขาไม่อยาก ไม่อยากคุยกับเราไม่อยากอะไร บางทีเนี่ยคนเราอ่ะถ้าไม่อยากคุยในแบบเนี้ยแปลว่าหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้สองเขาอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเราที่เราถามเขาตลอดนะครับกับความสัมพันธ์เขาอาจจะเอือมเขาอาจจะเบื่อเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ในสิ่งที่เราทำแบบนั้นเป็นต้นเราก็ต้องพยายามดูสีหน้าเขาด้วยนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าถามอะไรกันนักกันหนาแปลว่าเขาเริ่มรำคาญแล้วแบบนี้เป็นต้นแปลว่าเราก็ไม่ควรถามแล้วนะครับเราต้องรู้ลิมิตด้วยนะครับว่าบางทีเราก็ไม่อยากตอบคำถามนะครับถ้าเป็นตัวเราเราก็ไม่อยากตอบคำถามในสิ่งที่มันเหมือนเหมือนอะไรที่ทิ่มแทงเราตลอดเวลาแบบนั้นเป็นต้นเนาะที่เขามักจะพูดว่าเชื่อใจกันบ้างสิอืม แบบนั้นเป็นต้น อันนี้เราก็ต้องพยายามปลดล็อกพันธนาการเนาะไพ่ The Judgment เพราะว่าไพ่ The Judgment เนี่ยยังไงคุณก็สามารถเป็นอิสระได้ ไม่ว่าจะเป็นการ move on ไปข้างหน้า โดยการที่เราจะเลือกตัดแล้วก็จบ แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มี The World ด้วย The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับสิบดาบเนี่ยมันอาจจะดูน่ากลัวนะแต่ตามจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกกับเขาเสมอไป มันแปลว่าเราเคลียร์กันเข้าใจกันปลดล็อกกันก็ได้นะครับสิบดาบมันมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสีย มันอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจแบบไหน ถ้าเราตัดสินใจว่าเราเรียนรู้กับเขามามากพอแล้วนะครับ แต่เขาดูเหมือน ดูเหมือนยังไม่ชัดเจนอยู่อ่ะ บางทีน่ะเราทนเราหาคำตอบมาเป็นปีสองปีเขายังไม่ให้คำตอบเราเลย อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วพิเคราะห์พิจารณาได้แล้วว่ามันคงไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะมันนานมากแล้วกับการคิดการตัดสินใจ บางทีเรากับเขาอาจจะมีเคมีไม่ตรงกันก็อาจจะเป็นไปได้ บางทีอาจจะไม่ได้ผิดกันทั้งสองฝ่าย แต่มันเป็นสิ่งที่เรากับเขาคงไม่ใช่คู่กันตั้งแต่แรกก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยคือเหตุผลมันร้อยแปดจริงๆ เวลาผมไม่สามารถอธิบายเป็นฉากๆได้เนาะและไม่สามารถชี้แจงให้ทุกคนในราศีกุมและลัคนากุมเข้าใจได้ทุกคน ยกเว้นแต่คุณจะปรึกษาส่วนตัว แต่การปรึกษามีค่าครูนะครับ บอกไว้ก่อนเนาะประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดเราอยากจบและ move on ไป มันก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่ามันยังมีความหวังอยู่ เขาก็ดูเหมือนยังรักเราอยู่นะ เขาก็เหมือนกับยังทำดีกับเรานะ เขายังแบบเหมือนมีอะไรที่ยังดี แต่มันแค่ยังไปไม่สุด อันเนี้ยเรายังพร้อมที่จะปรับและแก้ไขได้ เราก็ควรทำถูกไหม เพราะไพ่ The Hierophant เนี่ยบอกว่าคุณควรจะต้องเรียนรู้กับเขาให้มากอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพยากรณ์ตามไพ่เดะๆนะครับ ผมไม่ได้เอาความคิดส่วนตัว เอาแค่ความคิดมาขยายไพ่เท่านั้น ตามจริงเนี่ยไพ่เขาตอบแบบไหน ผมตอบแบบนั้นนะ ผมไม่ได้บิดบิวแบบ บิดพลิ้วกับคำพยากรณ์เลยเนาะประมาณนั้นก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปส่วนใครที่กำลังมีปัญหามีความรู้สึกพยายามตัดจบโดยการที่เราอย่าลื้อฟื้นนะครับอย่าลื้อฟื้นถึงอดีตอย่าลื้อฟื้นถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนผ่านมาแล้วก็ให้มันจบไปสิบดาบมันคือความหวังใหม่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เราสามารถที่จะเรียนรู้กับเขาใหม่ได้แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้มีไพ่ The World มาแปลว่าคุณยังมีโอกาสเป็นคู่กับเขาได้ถ้าเรารู้จักที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้กันและกันให้มากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะคนธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูอาจจะต้องอ่ามีโอกาสที่สูงที่สุดเนาะธาตุไฟ ธาตุน้ำธาตุลมนะครับธาตุดินอาจจะน้อยธาตุไฟนี่เด่นกว่าเพื่อนที่มีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้แต่ก็เป็น ธาตุที่สามารถมีปัญหาได้มากที่สุดด้วยนะครับมันก็แปลว่าเราทำพฤติกรรมแบบไหนนะครับเราก็ควรจะรับมือกับพฤติกรรมแบบนั้นด้วยเช่นกันนะครับ ในวันวาเลนไทน์ถามว่ายังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ไหมมีเพราะไพ่ The Judgment มามันแปลว่ามันสามารถจะปลดปล่อยพลังงานและสามารถที่จะได้รับสิ่งดีๆตรงที่ว่าเขาอาจจะยอมรับกับคุณมากขึ้นนะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากขึ้นถ้าเขารู้สึกว่าคุณประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เขา คิดหรือวางหรือทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายได้มันก็อาจจะทำให้เขายังสามารถที่จะเปิดรับคุณได้อีกครั้งหนึ่งเพราะหกไม้มันหมายถึงชัยชนะความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังไว้มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับและมีไพ่ The World The World แปลว่าการสิ้นสุดแปลว่าเขาอาจจะคิดได้และกลับมาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแปลว่าเขาอาจจะคิดได้ปลงตกเนาะแล้วเขาก็อาจจะมี passion กับคุณนะครับมากขึ้นจากไพ่แปดไม้เกิดขึ้น แปดไม้เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมี passion กับคุณเยอะนะที่ทำให้เขาอาจจะกลับมาอย่างกระทันหันเลยทีเดียวทำให้เขาอาจจะกลับมาชอบคุณรักคุณหรือกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The World นะครับหกไม้แล้วก็แปดไม้มี passion กับคุณมากขึ้นทำให้คุณอาจจะได้ในเรื่องของ commitment นะครับหรือได้ในเรื่องของเอ่อ บางอย่างเป็นเซอร์ไพรส์ในวันวาเลนไทน์ก็ได้เนาะถ้าเกิดใครยังมีสิ่งที่ดีก็พยายามเติมเต็มพยายามเข้าใจและเรียนรู้กันให้มากทุกอย่างคุณยังสามารถกอบกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และพัฒนากันและกันมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเราพยายามลดปัญหาลดอุปสรรคด้วยการที่เราต้องไม่ไปวุ่นวายกับเขาเยอะจนเกินไปเราต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจกันและกันให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ